พิมพ์
คะ
ผมถามอะไรหน่อยสิครับ พิมพ์พอจะรู้ไหมว่าในหมู่บ้านเราเนี่ยมีร้านรับซื้อของเก่าแล้วก็ขายของเก่าไหม
อุ้ยมีค่ะพิมพ์มารู้จักดีเลยทางผ่านกลับบ้านพิมพ์ทุกวัน
อ๋อเหรอ
เออแล้วแต่คุณประหลัดถามนี่มีอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อคือไม่มีอะไรหรอกผมว่าจะไปดูหน่อยพวกเนี้ย เผื่อว่าเขาแจ้งไว้ถูกต้องหรือเปล่าหรือถ้าเกิดว่ามันหมดอายุแล้วเนี่ยเขาอาจจะ
อืม
ทำไม่ถูกหรือว่าทำไม่เป็นนะครับ
อือฮึ
เพราะบางทีเนี่ยกิจการซื้อขายของเก่าพวกเนี้ยก็มีการทำรุ่นต่อรุ่นมา
อ๋อใช่ใช่
คนหลังๆอาจจะไม่รู้อะครับ
ได้เลยถ้างั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้พิมพ์อาสาพาไปเอง
แหมขอบคุณนะครับนี่คือต้องบอกเลยนะว่าปลัดทั่วประเทศเนี่ยคงต้องอิจฉาผมเพราะว่า ผมมีแฟนทั้งเก่งทั้ง น่ารักขนาดนี้ไง
ฮัลโหลฮัลโหลเฮ้ย ได้ยินเปล่า เฮ้ยแกสัญญาณหมู่บ้านฉันไม่ค่อยดีอะเดี๋ยวฉันขอหาสัญญาณแป๊บนะ สัญญาณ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  อุ้ย3 ขีดแล้ว ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินยังอีเจี๊ยบ ฮะ เออได้ยินแล้วนะ เฮ้ยแก คือตอนนี้แบบฉันเครียดมากเลยอะแบบรู้สึกว่ารวยเงินมันเยอะไง จะเอาไปฝังดินก็กลัวปลวกจะมาแทะเล่นกับแก อยากจะเปิดร้านขายของอะ เอาแบบร้านมือสองพอแกอย่าเวอร์เออ แกมีอะไรแนะนำฉันไหมอะ ฮะ เต็นท์รถมือสองเหรอแก จะดีเหรอ เหรอวะ ฮะ ได้เงินง่ายแบบซื้อง่ายขายคล่องจริงเหรอ เออ เออ ก็ดีนะแก เออเออเออ งั้นเอางี้เลย เดี๋ยวฉันจะเปิดร้านเนี้ยแหละ เป็นรถมือสองนะแก เดี๋ยวฉันจะไปบอกพ่อ ดีเลยพ่อจะไม่ว่าฉันอีกแล้วว่าฉันจะไม่ทำงานทำการ แกรู้ป่ะทุกวันนี้ฉันเซ็งมากเลยอ่ะ แบบทุกวันนี้แค่เดินสวยๆลอยชายไปไม้ผู้ชายเหลียวมองเล่นแบบเบื่ออะเออ <laughs> อิจฉา ได้ได้แก ถ้าฉันเปิดเมื่อไหร่เดี๋ยวฉันโทรไปบอกนะ โอเค อาบายจ้า อิจฉาละเซ
ได้ยินอะไรนะ พี่จะทำงานเหรอ ไม่น่าล่ะ วันเนี้ย ท้องฟ้ามืดครึ้มเหมือนพายุเข้า เหมือนฝนจะตก เปรี้ยง เปรี้ยง เปรี้ยงโอ้
เงียบปากไปเลยแก ฉันจะทำงานทำการแล้วแล้วว่าแต่แกเถอะเมื่อไหร่จะทำฮะ เนี่ยยังทำตัวไร้สาระไปวันๆนั้นมีหน้ามาว่าฉัน นั่น คุณประหลัดกับยายตำรวจนี่
เฮ้ยจริงด้วยจริงด้วย
นั่งจีบกันอยู่แน่ๆเลยแก
ปลัดชานนท์เดี๋ยวเจอกับก๊อบแก๊บซะหน่อย
มัวแต่พูดไม่ทันการไปแล้วไปเป็นการด่วน โอ๊ยสวัสดีค่ะคุณประหลัดชานนท์แต่เราก็หา
เออ
กัน
อือหือ
จนเจอ
อือหือ
มันนานแค่ไหน ที่คอยเธอ
โอ้ย
มาโอ๊ยภูมิใจขึ้นเสียงสูงถึงด้วยพอไหมคะ
เพราะ เพราะอะไรถึงร้องเนี่ย
อ้าว
อืม
สวัสดีครับคุณตำรวจคนสวย
สวัสดีค่ะแล้วนี่จะไปไหนกันเหรอเนี่ย
ไม่ได้ไปไหนหรอกครับพอดีพี่กุ้งกิ้งของผมเนี่ยเขามีงานทำแล้วนะ
อืม
แก่จนป่านนี้แล้วเพิ่งคิดได้ว่าจะต้องทำงาน
อืม
ใช่ค่ะเมื่อกี้นะคะกุ้งกิงเพิ่งคุยโทรศัพท์กับเพื่อนค่ะ
งานอะไรครับ ครับ
ก็ว่าจะเปิดร้านขายรถค่ะแบบเป็นแบบเต็นท์รถมือสองอะค่ะคุณปราด
อ๋อร้านขายรถเหรอครับ ก็ดีนะครับธุรกิจเต็นท์รถมือสองใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอ้อันนี้ดีเลยแต่ว่าอย่าลืมไปขอใบอนุญาตกันนะ
ครับ
อุ้ยขอใบอนุญาตนี่ทำยังไงอะกุ้งกิงไม่เข้าใจเลยอะคุณประหลัดช่วยให้คำแนะนำกุ้งกิงได้ไหมคะว่าต้องทำยังไงบ้างอะ
<laughs> นู่นนู่นนู่น
คือจริงๆคุณก็รู้นะทำไมไม่ถามอ่ะ
อ้าวคุณพิมพ์นั่งอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่อะคะ
โอ้โหมองไม่เห็นด้วย
นี้แหละค่ะไม่ได้คนสวยสะดุดตามันก็ทำให้ยากต่อการสังเกตนะคะ
อืม
อ่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแหมพูดจะเป็นอากาศเลยนะคะ
อ่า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  มาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับถ้าเกิดว่าเราอยากจะประกอบกิจการขายหรือว่าการค้าของประเภทวัตถุโบราณหรือว่าศิลปวัตถุอย่างเช่นพวกเพชรพลอยทองนาคเงินหรือว่าอัญมณีอะไรเหล่านี้เนี่ยนะครับ หรือว่ารถยนต์จักรยานยนต์รวมทั้งของเก่าอื่นๆเช่นชิ้นส่วนอะไรต่างๆ ก็รวมๆทั้งหมดที่เป็นของเก่านั่นแหละ นะฮะ
อืม
ถ้าเกิดว่าอยากจะทำสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราต้องไปขอใบอนุญาตก่อนโดยก็ไปติดต่อที่อำเภอได้เลยครับ
ใช่แล้วส่วนหลักเกณฑ์วิธีการแล้วก็เงื่อนไขในการยื่นคำขอเนี่ยนะก็จะต้องพิจารณาจาก จะต้องมีคุณสมบัติ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป
อืม
แล้วก็อ่านออกเขียนภาษาไทยได้
อือฮึ
และก็ต้องไม่เคยต้องโทษจำคุก ในเรื่องความผิดของเงินตราเอกสารหลักทรัพย์วิ่งราวทรัพย์กรรโชกและรับของโจร ซึ่งเมื่อเราตรวจสอบเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะแจ้งผลกลับมาภายใน 7 วัน
อืมแล้วต้องเตรียมเอกสารไปไหมครับเนี่ย
ต้องเตรียมนะส่วนเอกสารที่ต้องเตรียมก็มีดังนี้ บัตรประจำตัวประชาชน
อืม
รูปถ่ายสี2นิ้ว1รูป
อืม
สำเนาสัญญาเช่าหรือหนังสือยินยอมให้ใช้สถานที่
อืม
อือฮึ
สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนผู้ให้เช่า
อืม
อืม
สำเนาทะเบียนบ้านผู้ให้เช่า
อืม
สำเนาทะเบียนบ้านบ้านที่เช่า
อืม
สำเนาทะเบียนพาณิชย์
อืม
และถ้าเป็นนิติบุคคลก็ต้องใช้หนังสือรับรองด้วย
อืม
ตอนนี้กุ้งกิ้งก็ยังไม่รู้เลยค่ะว่าจะไปขายที่ไหนว้ายแต่ไม่ใช่ปัญหาเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้ากุ้งกิ้งได้ที่ขายแล้วอ่ะกุ้งกิ้งเนี่ยจะรีบไปดำเนินการขอใบอนุญาตทันทีให้เรียบร้อยเลยค่ะ
ก็ดีครับ ยื่นเอกสารขอใบอนุญาตให้ถูกต้องอ่ะดีแล้วครับ แต่ถ้าเกิดว่าใบอนุญาตหมดอายุนะครับ เราสามารถไปต่อได้ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมของทุกปีนะครับ ถ้าเกิดว่าหมดอายุแล้วเราไม่ได้ต่อเนี่ย ก็จะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
โอ้ยน่ากลัว
ไม่ต้องกลัวหรอกครับ อ๋อ มีอีกเรื่องนะครับ ตามกฎหมายโบราณสถาน โบราณวัตถุ ศิลปวัตถุ และพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาตินะครับ ก็ต้องแจ้งแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจด้วย ถ้าไม่แจ้งเนี่ยอาจจะโดนจำคุกหรือว่าต้องโดนปรับนะครับ
แล้วถ้าสมมุติผมไปเปิดร้านเองเลยโดยไม่ขอใบอนุญาตจะเป็นยังไงเหรอครับ
ยังจะถามอีก คุณประหลัดก็บอกอยู่ไงว่าจะโดนติดคุกหัวโตแล้วก็โดนปรับด้วย ใช่ไหมคะคุณประหลัดขา
อืม เป็นคนฉลาดนะครับเนี่ย
จำไว้หัวดีค่ะ
โอ้โห
สรุปง่ายๆก็คือถ้าคิดจะเปิดจริงๆก็ทำให้มันถูกต้องตั้งแต่แรก
ใช่
ขอบคุณนะครับที่เป็นห่วงผม
มโน
ไม่ได้เป็นห่วงอะแต่ว่าห้องขังที่โรงพักเนี่ยเต็มแล้วไม่มีที่ให้อยู่
<laughs>
<laughs> กุ้งกิ้งก็ขอบคุณคุณประหลัดด้วยนะคะ ที่ให้คำแนะนำกุ้งกิ้ง
ยินดีครับ
ของเก่าของมือสองที่ว่าหายาก
ครับ
อยู่กับผมมาหลายปีแล้วเนี่ยพี่สาวผมเองพี่เอา
เนี่ยเหรอครับ
เดี๋ยว
ไปหน่อยเถอะ
เดี๋ยวเธอของเก่าของมือสองอะไรพูดอะไรให้เกียรติใบหน้าฉันด้วยนี่ทำมาแพงมากเลยรู้ป่ะ
อืม อันนี้เนี่ยปล่อยให้สาบสูญไปได้เลยครับ
โอ้ยคุณประหลัดอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับสวัสดีครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับมื้อนี้ที่มาร่วมตัวกันเนาะ หลังจากที่ปลัดได้ลองลงพื้นที่ในหมู่บ้านเฮาแล้ว ได้รับนโยบายมาจากทางรัฐบาลครับผม นโยบายนี้ก็มีชื่อว่าไทยนิยมยั่งยืนนะครับเนาะ
หายไปมิดมี มิดมิดมิดจีลีผู้สาวอินดี้จิกกี้บ้านนา ความงามของเจ้านอละจนเอิ้นสาวสาเป็นซุปตาบ้านเฮา เสื้อยืดเกงยีน